สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม My Master War หรือ อีกชื่อหนึ่งที่ผมตั้งให้ก็คือ บันทึกลับสามก๊ก Origin ก็คือเกมเหมือนกันเลย อันนี้หน้าเว็บนะเราก็มาดูในหน้าเว็บก่อนก็คือ มีกวนอูเนี่ย มีซุนกวน มีใครแฮหัวตุ้นอะไรอย่างนี้ ก็มาเริ่มแรกมาดู About My Master War ก็จะมี White Paper ให้กดอ่านได้ ซึ่ง ถ้าให้ดูแล้วไม่เหมือน White Paper เกมอื่น ใครจะอ่านก็มาอ่านได้นะ แต่ผมไม่อ่าน ข้ามไป ก็ตอนนี้ เกมอยู่ในเฟสที่ สามารถเล่นบนเว็บได้ และเล่น Android ได้ ก็เกม feature ก็มี ฮีโร่ก็คือเราต้องมีฮีโร่ ออกไปสู้ ออกไป ทำ quest ต่างๆ ซึ่งฮีโร่นี่เป็นจำเป็นมาก มี World Boss มีการวางแผนกลยุทธ์ มีการสุ่มเกลือ มีสิ่งที่เรียกว่า Nation War มี resource ต่างๆที่ earn มาได้ ก็ roadmap ตอนนี้อยู่ที่ Q4 2021 ก็ตอนนี้ตัวเกมเปิดมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วล่ะ ก็อะไรเรียบร้อยแล้ว แก้บั๊กอะไรกัน ก็มาเยอะมาก ช่วงแรกเกมมีบั๊กเยอะมากก็ผ่านมาแล้ว อันนี้ Tokenomics ก็ไม่มีอะไรมากก็ลองมาดู ก็ค่อนข้างเยอะนะ ทีม Private Sale เนี่ย อิ่มเลยดิ เกมตัวนี้เนี่ย ถูก audit โดยเจ้าดังก็คือ CertiK แล้วกดเข้ามาดูได้ ก็ผ่านแล้ว ค่อนข้างปลอดภัย Security Score อยู่ที่ 86 อันนี้โฉมหน้าของ ผู้พัฒนา ก็เป็นหน้าการ์ตูนนะ แต่ว่ามีตัวตนจริง เราก็ไปหาดูได้ อันนี้เป็น Advisor ก็มี Hubboard กับอีกคนหนึ่ง Founder and CEO of Pogap Foundry Foundry Found ไหนก็ไม่รู้แล้วกัน ซึ่งคนนี้เนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นทีมพัฒนาของเกม Titan Hunter นะขอพาดพิงหน่อยแล้วกัน ไม่ใช่ Audit สิ ใช่ เดียวกัน ต่อมาเป็น partner ก็มีตามนี้ Hub DAO Maker GameFi Red Kite Media News ก็นี้ก็ไปกด ตามข่าวสารได้ ทีนี้ ก็ไปดูที่ตัวเกมกันนะ ตัวเกมเนี่ยเราก็สมัครสมาชิกอะไรเรียบร้อยแล้วเข้ามา เริ่มแรกเรา ก็ต้องผูกกระเป๋าก่อน จริงๆเริ่มแรกจริงเนี่ยสิ่งแรกเราทำก็คือเข้ามาปิดเสียงตรงนี้ก่อน เสียงมันดังมาก ต่อมาถ้าเราอยากผูกกระเป๋าเนี่ยเราจะทำธุรกรรมอะไรในเกมเนี่ย เราก็ต้อง จริงๆเรามีกด ตอนแรกสุดมันจะกดแล้วมันก็สามารถ เด้งไปที่ MetaMask เรา ให้เรากดยืนยันอะไรอย่างนี้ ซึ่งเวลาจะเติมเกมหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะใช้กระเป๋านี้ตลอด ก็คือ ID นี้ผูกกับกระเป๋านี้ ไม่สามารถย้ายได้ อันนี้เป็นหน้า interface ของเกมนะ มีเยอะแยะมากมายไปหมด ในคลิปนี้เนี่ยผมจะแนะนำแค่คร่าวๆก่อนนะ เพราะว่ามันเยอะมากแนะนำไม่หมดแน่ๆ ก็คือหลักๆเนี่ย เราก็ต้องมีฮีโร่ มันก็มีฮีโร่หลายขั้นนะ ซึ่ง ระดับใช้งานจริงเนี่ยก็จะมีตั้งแต่สีม่วงขึ้นไปเนี่ย สีม่วงเราสามารถเปิดในกาชาได้ แต่ว่าในปัจจุบันนะ ตัวทองเนี่ย ตัว NFT เนี่ย เราไม่สามารถเปิดกาชาได้นะ เราต้องไปซื้อใน Marketplace นี่ก็คือตรงนี้ Marketplace ซึ่งตอนนี้ขายหมดแล้ว ก็ต้องรอ เฟสหน้าเกมจะทำให้เราสามารถมิ้นตัวละคร NFT มาขายได้ จะเป็นอย่างไรก็ต้องรอดูต่อไป อันนี้ก็เป็น NFT ที่ผมมีอยู่ก็ประมาณนี้ ซื้อมาแล้วมันก็อยู่ในหน้านี้ ก็แน่นอนว่า มีตัว NFT ก็ต้องเก่งกว่าตัว Epic ก็เก่งกว่าเยอะแหละ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เกมเนี้ยมันสามารถ เอิร์นได้ คือปกติเนี่ย เกมมือถือเนี่ยมันจะมีส่วนแค่เงินกับทองใช่ไหมทองเนี่ยเราต้องเติมเอาใช่ไหม มันก็จะมีให้เติม เราใช้เหรียญแมทเนี่ยในการเติม ซึ่งเหรียญแมทตอนเนี้ย ราคา 1.57 ดอลนะ แล้วดูจากกราฟเนี่ย กำลังร่วงเลย ก็ เกมนี้เป็น Oracle นะ เราสามารถ เนี่ยอย่างแต่ละแพ็คเนี่ย มัน fix ราคาไปแล้วว่าราคาเท่าไหร่ เราก็อยากซื้อตัวไหนเราก็ รีบ swap แล้วก็รีบมาซื้อเลย อันนี้ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนนะครับ แต่อันนี้ก็คือการเติมเกมนั่นแหละ ใครจะมาเติมเกมก็มาเติมได้ เติมแต่ทองนะ ซึ่งตัว NFT เนี่ย มันไม่สามารถเติมได้นะ ต้องเข้ามาซื้อใน Marketplace ซึ่งตอนนี้มันหมด แต่ว่า Marketplace นี่ไม่ Oracle นะ อยู่ที่ใครตั้งราคาเท่าไหร่ มันก็จะเท่านั้นเลย ซึ่งเราใช้แมทสองอย่างนี้เราใช้แมทในการ ซื้อ ซึ่งถ้าเติมครั้งแรกเนี่ย เราก็จะได้คูณ2ก็เหมือนเกมมือถือปกตินะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราอยากจะ earn เกมนี้เนี่ย มันมีเงื่อนไขก็คือ เราจะต้อง มี VIP อย่างน้อย 4 ก็คือเนี่ย VIP 4 เราต้องเติม ไปทั้งหมด 13,200 โก ซึ่งก็คือ ก็พูดง่ายๆคือเติมแพ็คเนี้ย2แพ็ค เราก็ได้ VIP 4 เลย หรือเราไม่อยากเติม เราก็แค่มีตัว NFT เราก็จะสามารถ earn จากเกมนี้ได้แล้ว ก็คือถ้าเป็นใครเป็นสายฟรีเนี่ย เข้ามาเล่นเกมนี้เฉยสนุกก็ได้ ก็มาดูว่าเกมนี้มี earn ตรงไหนได้บ้าง ก็หลักๆก็คือ ถ้าเราทำ ผ่านด่านเนี่ย ให้ครบ 30 ดาวเนี่ยก็คือ 3 ดาวทุกอันเนี่ย ทุกด่าน เราจะได้กล่องตัวนี้มา แล้วกล่องตัวนี้เนี่ยจะให้เหรียญแมทเรามาด้วย ซึ่ง เหรียญแมทเนี่ยมันจะเด้งเข้ากระเป๋าตัวเอง จากกระเป๋าที่เราผูกไว้แต่แรกนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น Oracle ด้วย ก็คือ ราคาเหรียญเนี่ย จำนวนเหรียญที่เราได้เนี่ยจะสัมพันธ์กับ ราคาที่ ปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้ราคาร่วงเหรียญก็จะเยอะหน่อย ก็มีเนี่ย แล้วก็มี Elite ที่เหมือนกันแต่ยากกว่า ซึ่งด่านยากกว่าแต่ว่าได้เยอะกว่าเหมือนกันเนี่ย อย่าง ในด่านเดียวกันนะ ด่านเดียวกันของ normal เนี่ยได้ 21 แมตช์แต่ว่า Elite เนี่ยได้ถึง 99 แมตช์ก็ 5 เท่าประมาณ 5 เท่า ถือว่าเยอะพอสมควร อย่างแค่ผ่านด่านเนี้ย ก็ได้แล้ว 100 แมตช์ 99 แมตช์ก็ประมาณเท่าไหร่ ก็ 155 ดอล ถือว่าเยอะเลยนะครับ 155 ดอล ครึ่งหมื่น ก็อะไรอันนี้คือ ได้ครั้งเดียวแล้วจบเลย ต่อมาเป็นรางวัลรายวัน ก็จะมีหลักๆคือ World Boss World Boss มีทุก2 ทุ่ม บอสตายเนี่ยเราถึงจะได้ Reward Ranking เนี่ย ก็อย่างตีไปแล้วก็รับรางวัลไปแล้ว ก็ตามนี้ได้รางวัลตามนี้ แล้วก็มีตอน3 ทุ่มเมื่อกี้บอสมา2 ทุ่มใช่ไหม แล้วก็ทุก3 ทุ่มเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Nation War เนี่ย ในนี้ก็จะเป็นเหมือน อารมณ์ประมาณเราเลือกก๊กว่าเราอยู่ก๊กไหน พอเลือกก๊กเสร็จแล้วเนี่ยแต่ละก๊กเนี่ยก็จะมี เรียกว่าอะไรลำดับขั้นแล้วกัน ขั้นของขุนนาง ทุก3 ทุ่มเนี่ยมันจะตัดรอบ ถ้าเราอยู่ขั้นไหนเนี่ยเราจะได้รางวัล เป็นการตอบแทนเนี่ย 7 เมตร ซึ่งอันนี้เป็นรายวันนะเนี่ยถ้าใครเป็นคิงเนี่ย เราจะได้71 เมตรต่อวัน ถือว่า เป็นวันที่เยอะมากเลยนะ ก็ประมาณนี้ อันนี้ Nation War ทุก3 ทุ่ม จะตัดรอบ ต่อมา Arena ก็ได้รางวัลตามอันดับ top 10 top 1 top 2 top 3 top 4 top 5 อะไรเงี้ยได้ เยอะหน่อย top 10 top 50 top 100ก็ประมาณนี้ top แต่ว่าต่ำสุดที่ได้เนี่ยก็คือ top 1,000ถ้าเรา rank เกิน1,000ขึ้นไปเนี่ยเราจะไม่สามารถ earn ได้ ก็ประมาณนี้ครับในส่วนของ earn ในเกมนะ ส่วนเรื่องรายละเอียดในเกมเนี่ย ผมก็คือมาต่อคลิปหน้า มันค่อนข้างเยอะทีเดียว ต่อมาอีกระบบหนึ่งก็คือ staking เราสามารถเอาเหรียญแมทเนี่ยมา stake ไว้ได้ APR ตอนนี้อยู่ที่ 442.9294% ซึ่งค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้มีคนมาล็อกไว้ 1,350,000 แมท มีจำนวนที่ stake ไว้เนี่ย คน stake 1,390 คน ก็ประมาณนี้นะ ก็ถ้าดูจาก interface ประมาณนี้เนี่ย ก็ถ้าใครสนใจก็ลองมาดูได้ครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ยิ่งถ้าใครเคยเล่นเกม บันทึกสามก๊กมาเนี่ย โดยเฉพาะภาค Origin เนี่ย ก็จะเรียกได้ว่าเกมเดียวกันเลย ผมก็เลยตั้งฉายาไว้ว่า บันทึกสามก๊ก ก็ประมาณนี้นะ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดในเกมเนี่ยผมมาต่อคลิปหน้าก็